สวัสดีค่ะแม่หมอ Net แล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ อ่ะข้อความถึงคุณเดือนนี้ มีข้อความอะไรส่งถึงคุณบ้าง ซึ่งก็ย้ำเหมือนเดิมคุณไพ่เป็นแนวทางพิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ อาจจะเป็นข้อความของคุณหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ เหมือนเดิม ส่วนใครสนใจเปิดไพ่กับทางแม่หมอก็ ติดต่อ ในช่องทางที่แม่หมอได้ให้ข้อมูลไว้เนาะ บ้านเขียว ประมาณนี้ สับก่อน สับก่อนสับก่อน โอ้มาเลยแต่สามใบก็สามใบจริง ติดเลยสามใบติดเลย อ่ะ สี่ถ้วยโอ้ เจ็ดเหรียญโอ้ ปลูกพืชก็ต้องหวังผลเนาะแต่ถ้ายังไม่ได้ปลูกอะไรผลมันก็จะไม่ได้นะแค่นั้นเอง7 เหรียญ10 เหรียญใต้สำรับThe Fool ขำไพ่อ่ะขำไพ่แหละชีวิต จะขำคุณไพ่ตลอดว่าได้ด้วย ใต้สำรับ The Fool เนาะ คุณไพ่แค่บอกว่า มันคิดอย่างเดียวอะผลมันไม่ออกมันต้องลงมือทำมันต้องออกไปทำได้แล้วหรือออกไปหว่านเมล็ดได้แล้วให้เปรียบเปยก็เป็นเหมือนกับว่า บางอย่างอะความคิดมันโลดแล่นนะแต่การกระทำมันยังไม่ได้ลุกมามันได้แค่คิดน่ะ นะ ออกไปทำสิ <laughs> ไปบอกออกไปทำสิลงมือทำสิกล้าที่จะลุกขึ้นมาสิ นะ กล้าที่จะลุกขึ้นมาที่จะปฏิวัติตัวเองสิคล้ายๆปฏิวัติตัวเองนิดนึง นะ ผลน่ะ ผลถ้าอยากจะเก็บให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ใช่ไหม มันก็ต้องดูด้วยว่า เราไปหว่านเมล็ดพันธุ์ไว้ที่พื้นดินไหนอ่ะ ไปหว่านเมล็ดพันธุ์ให้ถูกพื้นดินด้วยถ้าไปในพื้นดินที่ มันต้องปรับปรุงพื้นดินให้มันอุดมสมบูรณ์ก่อนน่ะ ถ้าหว่านแล้วมันก็ยังไม่งอกนะ หรือจะไปหาพื้นดินที่ใหม่ แต่ถ้าจะเอาพื้นดินที่เดิม ก็ต้องปรับปรุงมันน่ะ ปรับปรุงดินมันก่อนให้เปรียบเลยเป็นดินเนาะ การเพาะปลูกก็มาจ้ะประมาณนั้น สรุปก็คือเรื่องบางเรื่องมันแค่คิดวนอยู่ในหัว มันยังไม่ได้ลงมือทำ คิดเยอะ ประมาณคิดเยอะหลายขั้นตอนซึ่งมันต้องมี process อยู่แล้ว หลายขั้นตอนมันมี process อยู่แล้วก่อนที่มันจะสำเร็จน่ะ แต่เรามองเห็นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะถึงความสำเร็จ ที่มันจะเกิดขึ้นน่ะหรือผลผลิตที่เรา ปลูกไว้มันจะงอกเงยอ่ะ เราเห็นปลายทางมันแล้วใช่ไหมได้บอกมาสำหรับคนที่เห็นปลายทางอยู่แล้วนะแต่ยังไม่ได้ลงมือทำไปทำซะ แล้วก็ ตอนไปทำอ่ะ ดูด้วย ว่าเราไปถูกที่ไหม ถ้าเราทำแล้ว เราไปทำผิดที่ เราก็แค่เปลี่ยนที่ แต่ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนที่ไพ่แค่บอกว่ามันปรับปรุงในที่เดิมได้ แต่วิธีปรับปรุงอันนี้เราก็ต้องมาคิดก่อนว่าเราจะต้องปรับตรงไหน เพราะมันก็ปรับเยอะ ไปที่ใหม่ก็ใช่ว่าจะไม่ต้องทำนุบำรุงมันเลย ก็ต้องทำนุบำรุงมันด้วย อารมณ์นั้น แล้ว <coughs> ผลที่เรามองเห็นพื้นปลายทางน่ะ มันจะสำเร็จแน่ ประมาณนี้ แต่มันไม่ใช่สำเร็จทันทีทันใดนะ ไม่ใช่เสกปิ๊งนะจ๊ะ ไม่ใช่เรื่องเสกปิ๊ง มันต้องมีการที่แบบกล้า กล้าหน่อย กล้าที่จะลงมือทำนะ ดูเหมือนจะเสี่ยง แต่มันจะไม่เสี่ยงนะ เพราะจาก4ถ้วย7เหรียญ มันเห็นแล้วอะมันประเมินมาแล้ว มันรอความชัวร์มาแล้ว เพียงแต่ผลมันไม่ได้แบบว่าเสกปิ๊งนะจ๊ะ แค่นั้นเอง เมื่อมันไม่เสกปิ๊ง ในระหว่างก่อนที่มันจะสำเร็จ มันยังต้องมีการปรับปรุงนะ มันยังต้องมีการปรับปรุง ประมาณนี้ ผลสำเร็จที่ปลายทางมี แต่อาจจะใช้เวลานาน อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันก็อายุเยอะแล้ว อารมณ์ประมาณนี้ ทำจนอายุเยอะถึงจะเห็นผล เพราะมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องใหญ่อะ เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ประมาณนั้น เรื่องใหญ่ที่มันไม่ใช่แบบใช้เวลาสั้นๆได้ ซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องอะไร อันนี้แม่หมอก็ไม่รู้ ไปบอกมาแค่นี้ ข้อความถึงใครก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นั่นแหละ ถ้าใครอยู่ในโปรเซสของนี้อยู่ ของการที่ยังไม่ได้เริ่มต้นทำนะ แต่มันคิดมานานแล้ว มันไตร่ตรองมาดีแล้ว มันมีแผนสำรองเยอะแยะแล้วในหัว แล้วก็เห็นภาพชัดถึงปลายทางแล้ว แล้วรู้ว่าทุกอย่างมันไม่ได้สมบูรณ์แบบแน่นอน ในระหว่างทาง คนที่รู้ชัดนะ รู้ชัดแล้วว่ามันไม่ได้สมบูรณ์แบบแน่นอน ประมาณนี้ มันยังต้องอยู่ในการที่ทดลองอยู่ ยังมีความเสี่ยงอยู่ ในสิ่งที่จะต้องลงมือทำ นั่นแหละ ไปทำได้แล้ว ไม่รู้เรื่องอะไร แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นผลงอกเงยที่ดี เป็นผลสำเร็จที่ดี จาก10เหรียญน่ะ แต่ว่าในหัวก็คือคิดนำพาตัวเองไปในทางเจริญรุ่งเรืองเนาะ เจริญรุ่งเรืองอยู่ แล้วก็คิดถึงผลกระทบที่มันจะตามมาจากการกระทำของตัวเองด้วย ไม่ใช่ไม่คิดถึงนะ แต่ดูเหมือนคน ไม่สนไม่แคร์แต่จริงๆสนนะสนและแคร์ด้วย จากสี่ถ้วยนะ เพราะสนและแคร์นี่แหละเลยได้แต่คิดอยู่ในหัวยังไม่ได้ ตัดสินใจทำสักที เพราะรู้ถึงผลเสี่ยง รู้ถึงความเสี่ยงไง แค่นั้น ก็ไปบอกก็ไปทดลองทำได้แล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ นะ ถ้าจะคิดไตร่ตรองดีขนาดนี้ก็ลองลงมือทำก่อนถ้ามันไม่ work ก็แค่ปรับ แค่นั้นเองไพ่บอกมาแค่นั้นเองตลอดคุณไพ่ก็ โอเคไงก็โชคดีแล้วก็ขอให้ทุกสิ่งเนาะที่ทำ และคิดดีแล้ว ประมาณนั้นมันต้องคิดดีแล้วด้วยจากที่ไพ่บอกมา มันสำเร็จที่ปลายทางแน่นอนก็ให้มันสำเร็จที่ปลายทาง และระหว่างทางก็ให้มันราบรื่นด้วย นะราบรื่นกว่าที่ควรประมาณนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโชคดีโชคดี